เพิ่งพาเขาออกจากบ้านเขา เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาจะ <laughs> เขาจะ อุ้ย เขาจะเข้าใจคำว่าฉี่ไหมนะ พาเขาไปฉี่ก่อน โฟกี้มา โฟกี้มาเร็ว มาฉี่ก่อนมา เนี่ย ฉี่จนหญ้าตายหมดแล้วเนี่ย ฉี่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 แล้ว ฉี่ฉี่ก่อน ฉี่ฉี่ไป ฉี่ฉี่ แน่ เก่งมาก เก่งมากเลย ตอนเข้ามาแรกๆ เขาน่าจะชินกับการฉี่บนผ้า ผ้าที่เป็นผ้าแบบ เอ่อ ถ้ามีผ้าอะไรจะเอาไว้ในห้องอะ ตอนแรกๆมาว่าเอาเขานอนไว้ในห้องเนาะ เห็นผ้าอะไรก็ฉี่หมด เปิดประตูออกให้ออกไปข้างนอกแล้วนะ แต่ว่าเดินออกไปแล้วแหละ แต่ไม่ฉี่ เดินมาฉี่ในบ้าน นี่มันไม่ได้ว่าโฟกี้ มันเล่าให้พี่ๆเขาฟัง โฟกี้จะเถียงทำไม พวกเออมันชอบเถียงนะ โฟกี้ชอบเถียงมันอะ โฟกี้ชอบเถียงเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปฉี่เสร็จแล้วเหรอเนี่ย หญ้าแถวนี้ก็จะเป็นที่ฉี่ของพวกเขานะโฟกี้นะ เข้าใจไหมเอาละมันมันมันเข้าใจไหมเนาะเข้าใจไหมสวัสดีพี่ๆเขาหน่อย สวัสดีด้วยนี่เบลลี่เบลลี่นี่เจ้าโอ้นี่เขาชอบกอด ตัวนี้เขาชอบกอด ชอบกระโดดมากอดเนี่ย ถ้าตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้ทำไงดีเนี่ย นี่เพิ่งห้าเดือนนะ เพิ่งห้าเดือนไงกระโดดกอดแล้วก็ตัวใหญ่มากนะพี่โฟกี้พี่โฟกี้ตัวใหญ่มากเลยอืมคุยอะไร อย่าคุยเลย อย่าคุยเลยกับพี่ๆบ้าง ฮะเดี๋ยวจะคุยอะไรเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะชอบมา ตัวเนี้ยเวลาพี่ พี่สีขาวเข้ามาหาคน ตัวนี้ก็จะชอบเข้ามาสกัดพี่สีขาวเขาไว้ สกัดขา งัดขาหลัง งัดพุงให้ล้ม เหมือนแบบเขาก็จะมีความแบบ <laughs> ให้สนใจเขา เนาะเนาะพี่หมี พี่หมี พี่หมีว่าหมีเลี้ยงไปเลี้ยงมา ตอนแรกนึกว่าเป็นหมา เลี้ยงไปเลี้ยงมา เฮ้ยเฮ้ยหมีนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นหมีได้ไงเนี่ย ฮะ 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 ไม่ได้ชอบชอบเล่นแรงๆอะ ไม่ชอบชอบเล่นแรงๆเนี่ยนะ กัดกัดกัดขาขึ้นเจ็บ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 แล้วนะ เจ็บเจ็บแล้วนะ เจ็บเจ็บแล้วนะ มันวุ่นวุ่นวายอยู่กันแค่เนี่ย สองวันคนเนี้ย อืม เนี่ย ชอบจะไปงัดพี่เขานั่นแหละ ไม่ใช่ นี่ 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 นี่แฟชั่นอะไร แฟชั่นอะไร แฟชั่นสีเหลือง โอ้ นี่วันจันทร์ไง วันจันทร์ไง เออ ลูกเสือสีเหลือง ลูกเสือสีเหลืองนะ เนาะเนาะ สีเหลือง สีเหลือง อันนี้สีชมพู เพราะว่าไม่มีสีเหลือง ไม่ไม่ไม่มีสีเหลืองเลย